โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา บอกว่าผมสามารถเข้ารหัสตัวเองได้แล้ว คือ อันนี้คือแบบ ผ่านประสบการณ์มาโดยตรงนะครับ ถ้าใครเป็นแบบผม ถ้าใครเป็นแบบผมสามารถทำตามได้เลยนะครับ อันนี้คือในกรณีที่คุณใช้คำหยาบคายนะครับ ใน Roblox อะไรเงี้ย นี่ครับ อืม เห็นหน้าก่อนนี้แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพิมพ์คำอันนี้คือคำที่ผมพิมพ์ไปนะครับนี่ แม่งออกแอร์ไลน์ค่ะกูอันนี้คือแบบในหมดแบบ King Piece นี่คือ แบบตอนนั้น airline กันอยู่แล้วแบบยืนกันอยู่หลายคนแล้วมีคนแบบออก airline แล้วมาฆ่ากันนะครับ คือ ให้ตัวเอง แบบ ให้เข้าล็อกอินรหัสตัวเองผ่านเว็บนะครับ สำหรับคนที่ใช้แอปนะในเมนูสื่อมันจะไม่แจ้งเตือนว่าเกิดอะไรขึ้น ให้ล็อกอินรหัสตัวเองผ่านเว็บ ผ่านเว็บปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าหน้าเมื่อกี้แป๊บนะครับ อันนี้คือแบบนี้ผมลองมาทุกวิธีเลยคือแบบ โหลดเวอร์ชันเก่าๆมันจะได้หรือเปล่า คือเราล็อกอินปุ๊บ นี่เสร็จแล้ว คือเข้าไปปุ๊บมันจะมีหน้าแบบว่าเรา แจ้งเตือนมาว่าแบบ เราใช้คำหยาบคาย เตือนเลยนะครับว่าอย่าใช้คำหยาบคายใน Roblox เพราะผมโดนมากับตัวแล้วคือเข้าไปปุ๊บข้างล่างมันจะมี ให้ติ๊กว่าฉันเห็นด้วยกดกดฉันเห็นด้วยด้วยไปนะครับแค่นั้นก็จบเลย คือคุณก็สามารถเข้ารหัสตัวเองได้เลยครับ ผมก็สามารถเข้ารหัสตัวเองได้แล้ว นี่ครับ สามารถเข้ารหัสตัวเองได้แล้ว เอ่อถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรืออะไรอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ